อนกดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอ แล้วรูดดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลก 200 กว่าคลิปได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณ หายาก ราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลก มาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก และวันนี้อภินันทนาการเราขอนำเสนอแบงค์ 20 บาทไถนาหายาก ผ่านการใช้นะครับ มีซ่อมนิดๆ ตรงกลางก็มีรูจากการพับนะครับ เรียกว่ารูเข็ม สวยสีสดกระดาษหนาๆ สวยๆ 4,600 บาทนะครับ พร้อมเดินทาง อ่ะ เรามาดูครับ สวยครับ สวยครับ โอเคครับผม 4 ข้อความ ทีนี้ผมจะให้เวลาเพื่อนๆ 3 วินาที กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน 1 2 3 กดหยุดเลยครับ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน กดหยุดดูภาพได้เลยครับ แคปภาพครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองทีหลังในมือถือนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นรายละเอียดชัดๆแบบนี้นะครับ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพครับ แล้วเอาไปส่งร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นกระดาษอาร์ตมันสวยๆ มาให้เพื่อนๆดูก็ได้นะครับ และนี่ครับเพื่อนๆ ผมจะให้เพื่อนๆดูครั้งละ 5 วิ อยากดูนานๆ กดหยุดดูเองนะครับ เดี๋ยว YouTube จะยาวเกินนะ เป็นไงครับ สวยไหมครับ 1 2 3 กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ครับ แคปภาพเลยครับเพื่อนๆ จะได้เอาไปขยายดูเองแบบนี้ทีหลังนะครับ ครบ 5 วิผมก็จะเลื่อนนะ อยากดูนานกดหยุดดูเองนะครับ นี่คือ 20 ว้าว สวยเลข 20 ด้วย มีไถนาแบบนี้ด้วยนะครับ มาต่อครับเพื่อนๆ มา ครบ 5 วิก็จะเลื่อนเนาะ อยากดูนานกดหยุดดูเองนะครับ เดี๋ยว YouTube จะยาวเกินนะครับ หรือจะดูพร้อมผมก็ได้นะ ใครจะดูพร้อมผมก็ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาตรงมุมนี้ต่อ ปึ๊บ ชัดๆเลย นี่ 1 2 3 4 5 มาครับ ตรงกลาง 1 2 3 4 5 มาครับ 1 2 3 4 5 มาครับ อ่ะ พร้อมนะเพื่อนๆ ขยายเอาใจคนดู YouTube ช่องผมครับ นี่ 1 2 3 4 5 เลื่อน มา 1 2 3 4 5 เลื่อน มา 1 2 3 4 5 ครบแล้วนะครับปึ๊บ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กดติดตามช่องนี้เวลาผมโหลดคลิปเหรียญที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิมและราคาแพงกว่าเดิมมันจะแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาทีใน YouTube ตรงกระดิ่ง YouTube ของเพื่อนๆติ๊งๆเป็นเลข1นะครับ แล้วเพื่อนๆก็สามารถชมทุกคลิปที่ผมโหลดแบงค์หายากราคาแพงแบบเนี้ย ได้ทันทีเลยแบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาทีนะครับที่ผมอัปโหลดเสร็จมันจะไปแจ้งเตือนวินาทีต่อวินาทีที่ กระดิ่งใน YouTube เพื่อนๆทันทีเลยและสำหรับวันนี้ครับขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่กดติดตามชมและ เพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมแล้วครั้งหน้าผมจะหาแบงค์เก่ากว่านี้หายากกว่านี้ราคาแพงกว่านี้มาให้เพื่อนๆอีกอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับเพื่อนๆบายบายไปแล้วนะครับสวัสดีครับ